เกิดอะไรขึ้นแต้วณฐพรโพสต์สตอรี่ไอจีแบบนี้ เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวชื่อดังที่ตอนนี้หัวใจเป็นสีชมพูสำหรับนางเอกสาวแต้วณฐพรตอนนี้กำลังคบหากับไฮโซหนุ่มประนายและหากใครที่ได้ติดตามอินสตาแกรมของทั้งคู่มักจะเห็นโมเมนต์หวานๆออกสื่ออยู่บ่อยครั้งแต่ดูเหมือนว่ารักครั้งนี้ทำแต้วณฐพรนั้นดราม่าอยู่บ่อยครั้งนอกจากเรื่องความรักที่เป็นประเด็นดราม่าร้อนแล้วเรื่องการใส่ชุดว่ายน้ำและการเต้นของแต้วก็ดูว่าชาวเน็ตจะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นัก ล่าสุดในอินสตาแกรมของแต้วณฐพรเธอได้โพสต์ข้อความสั้นๆระบุแคปชั่นว่าความท้าทายคือการตระหนักว่าบางสิ่งบางอย่างน่าพึงพอใจเพราะเราตัดสินใจว่ามันน่าพึงพอใจด้วยตัวเราเองไม่ใช่เพราะคนอื่นมาบอก